สวัสดีครับสองอิสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมางมปู แต่มา ก่อนเวลานิดนึงน้ำเยอะ น้ำเยอะยังงมบ่ได้ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ความผจญ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ยามเช้านี่ประมาณ6 โมงเช้า บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวน้ำลงเขาจะงมปู ว่าจะมีผลงาน ฝากพี่น้องบ่ ตอนงมคงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนงมคงบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ก็จะถ่ายตอนเอาผลงานอย่างเดียวก่อนเพราะว่า <laughs> ถึงจะถ่ายตอนงมมันก็ถ่ายยาก มาผู้เดียวพี่น้องโอเคครับ ถ้าติดตาม ผลงานดีกว่านะพี่น้องเนาะ ครับอิสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะมาแต่งมปู ผลงานงวดนี้ ประสบความสำเร็จเลยพี่น้อง <laughs> หลายกว่าทุกเที่ยวมันก็ตามประสบการณ์มัน เราไปหาเรื่อยๆเราก็ฮู้จุดฮู้หยังซี้เนาะ แต่มื้อนี้มีปูอันนึงนะอย่างนั้นนะอยากให้เห็น ครั้งแรกในชีวิตคือกันได้งมได้ปูเนื้อ แต่ว่ามันถอดกล้ามเลยมัน สู้กับเราจั่งใดบุมันถอดกล้ามเลยพี่น้อง หนีบผมปั๊บ หนีบแล้วมันก็คายทิ่มกล้ามเลยไอ้ปูเนื้อ บ่คือปูใบนะปูใบก็คล้ายๆกัน นี่ <laughs> ปูเนื้อพี่น้อง กล้ามมัน ขามันหนีบผมมันหนีบผมแล้วมันก็คายกล้ามมันเลยนะ ทิ้งกล้ามสละกล้ามมาเพิ่น เนี่ย โอ้เสียดายแต่ว่ามัน โอเคอยู่นะ มันสละกล้ามไปเลย นี่คงจะเฮ็ดกับข้าวกินเลยมื้อนี้ <laughs> โอเคเฮ็ดหยังกิน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งผลงานพี่น้อง ว้าย กล้ามมัน รู้ดีได้กี่ตัว ชึบชึบชึบ โอเคปูมื้อนี้เฮาก็หมานอยู่พี่น้อง ในปูเนื้อตัวหนึ่งของโงคุมแล้วผมว่า <laughs> ปูเนื้อมันตัวหนึ่งก็คุมแล้วเนี่ย ปูใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัว ได้12ตัวเอาไปใส่ไปใส่ โอเคครับพี่น้อง เห็นบ่ โอเคครับพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองอิสานริมมูลให้คลิปดีๆมาฝากพี่น้องต่อไปนะพี่น้องเนาะขอบคุณครับ ถ้าได้เฮ็ดกับข้าวได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งถ้าให้เฮ็ด <laughs> โอเคครับ เมนูกับข้าวครับพี่น้อง <laughs> กุ้งที่เขาทอดแหมาพี่น้อง นี่บ่ได้ว่าเอามานึ่งเบิดเด้อพี่น้องมันหลาย แจกเขาแหน่แล้วก็ยังเก็บไว้ในตู้เย็นนำแหน่ ดูตัวนี้ครับ <laughs> โอ้ยฮ้อนตัวนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปูพี่น้อง ทั้งปูทั้งกุ้ง เมนูนึ่ง ว้าว โอเค <laughs> ทั้งปูทั้ง เอ้ย ทั้งนึ่งปูทั้งนึ่งกุ้งพี่น้อง เมนูแซ่บๆ มากินนำกันพี่น้อง <laughs> โอเค สวยๆ นี่ปูเนื้อ ฟุกปูเนื้อพี่น้อง โอเคครับ